สวัสดีค่ะเด็กๆ
คุณครูบุ๋ม
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะอ้าววันนี้คุณครูบุ๋มมีคำคล้องจองคำคล้องจองให้เด็กๆฝึกท่อง คุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบเด็กๆฟังก่อนนะคะโอเคอ่าหน่วยครอบครัวมีสุข
หน่วยครอบครัว
คำคล้องจอง หน้าที่ของเด็ก หนูยังเป็นเด็ก ตัวเล็กแรงน้อย แต่หนูก็คอย ดูแลพ่อแม่ ท่านทำสิ่งใด หนูไม่รีรอ หนูหวังเพียงขอ ตอบแทนพระคุณ พับผ้าล้างจาน กวาดบ้านปัดฝุ่น ขยันเรียนเขียนอ่าน เบิกบานใจเอ่ยอ่ะต่อไปเด็กๆท่องตามครูบุ๋มนะคะอ่าท่องตามนะคะคำคล้องจอง
คำคล้องจอง
หน้าที่ของเด็ก
หน้าที่ของเด็ก
หนูยังเป็นเด็ก
หนูยังเป็นเด็ก
ตัวเล็กแรงน้อย
ตัวเล็กแรงน้อย
แต่หนูก็คอย
แต่หนูก็คอย
ดูแลพ่อแม่
ดูแลพ่อแม่
ท่านทำสิ่งใด
ท่านทำสิ่งใด
หนูไม่รีรอ
หนูไม่รีรอ
หนูหวังเพียงขอ
หนูหวังเพียงขอ
ตอบแทนพระคุณ
ตอบแทนพระคุณ
พับผ้าล้างจาน
พับผ้าล้างจาน
กวาดบ้านปัดฝุ่น
กวาดบ้านปัดฝุ่น
ขยันเรียนเขียนอ่าน
ขยันเรียนเขียนอ่าน
เบิกบานใจเอ่ย
เบิกบานใจเอ่ย
อ่าต่อไปเราจะท่องพร้อมกันนะคะท่องพร้อมกันเลยนะคะอ่าคำคล้องจอง
หน้าที่ของเด็ก
หนูยังเป็นเด็ก ตัวเล็กแรงน้อย
แต่หนูก็คอย ดูแลพ่อ แม่ ท่านทำสิ่งใด
หนู
หนูไม่รีรอ
หนูหวัง
เพียงขอ
ตอบแทนพระคุณ
พับผ้าล้างจาน
กวาดบ้านปัดฝุ่น ขยันเรียนเขียนอ่าน เบิกบานใจ
เอ่ย
อ่ะต่อไปนี้ อ่ะเด็กๆจ๋าคำคล้องจองที่เราท่องมาเมื่อกี้เนี่ย เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อ่าเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะลูกนะอ่าใครจะตอบให้ยกมือขึ้นตอบนะคะให้ยกมือขึ้นตอบแล้วครูจะเรียกนะคะอ่าเราไม่แย่งกันพูดนะลูกเราต้องยกมือขึ้นนะคะอ่าคำคล้องจองที่เราท่องมาเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างคะเอามือลงก่อน เอามือลงก่อนหนึ่งสองสามอึ๊บอ่าพิมมี่ค่ะ
ช่วยพับผ้า
อ่าพิมมี่ตอบมาแล้วว่าช่วยพับผ้าใช่ไหมคะ เอ๊ะครูบุ๋มอยากได้คำตอบอีกอ่าจะทำยังไงดีอ่าเอามือวางบนตัก หนึ่งสองสามอึ๊บ อ่าพลอยฟ้าค่ะ
ช่วยล้างจาน
อ่าน้องพลอยฟ้าตอบว่าช่วยล้างจาน อ่า แล้วเรามี เอ๊ะเด็กๆคิดว่าในคำคล้องจองเนี่ยนอกเหนือหน้าที่ ในคำคล้องจองที่เราท่องมา เด็กๆอยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างคะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเราตกลงกันว่ายังไง อ่ะ นั่งให้เรียบร้อย หนึ่งสองสามอึ๊บ อ่าน้องนาโนค่ะ
ช่วยกวาดบ้านค่ะ
อ่าน้องนาโนตอบว่าช่วยกวาดบ้าน เอ๊ะเด็กๆจ๋า แล้วใครมีอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนขอขออีกสักหนึ่งคนได้ไหมคะ เออหน้าที่ที่อยู่ที่บ้านของเรา เอ๊ะเราจะมีอะไรอีกนะใครช่วยพ่อแม่ทำอะไรนอกเหนือจาก ที่คำคล้องจองคำคล้องจองมีพับผ้าใช่ไหมคะพับผ้าล้างจานกวาดบ้านปัดฝุ่น นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรอีกอ่ะหนึ่งสองสาม อ่าน้องริวครับ
ช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดค่ะ
อ่าน้องริวนะคะน้องริวตอบว่าช่วยพ่อแม่
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดบ้านใช่ไหมครับเก่งมากเลยเด็กๆจ๋า เอ๊ะเด็กๆมีหน้าที่ ทุกคนใช่ไหมคะ หน้าที่เด็กดีคือ คืออะไรคะ หน้าที่ของเด็กคือ คือ หน้าที่ของหนูทุกวันเนี่ยหนูมาหนูไปไหนคะ
โรงเรียน
อ่ะหนูมาโรงเรียนมาทำไมคะ
มาเรียนหนังสือ
อ่ะ
มาเรียนหนังสือ
มาเรียนมาเรียนหนังสือหน้าที่ของเด็กๆทุกวันนี้ต้อง เรียนหนังสือเราต้องเรียนหนังสือนะคะอ่าเด็กๆเก่งมากค่ะกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่อง ครอบครัว มีสุข ครอบครัว มีสุขแล้วก็หน้าที่ของเด็กด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกิจกรรมกันต่อไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ